สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Dark Nature เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มบำบัดที่เริ่มพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ในเทือกเขาร็อกกี้ของแคนาดาที่ห่างไกล กลุ่มนี้นำโดยแพทย์ และก็มีผู้เข้าร่วมบำบัดถึง สี่ คน รวมถึงจอยที่กำลังฟื้นตัวจากปัญหาภายในจิตใจ สถานที่แห่งนี้พวกเขาทุกคนนั้นพยายามจะรักษาบาดแผลภายในอดีต แต่พวกเขากลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่มันน่าสะพรึงกลัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่จอยที่กำลังทำอาหารเย็นอยู่ เดเร็กก็กลับมาบ้านพร้อมกับบ่นว่าเหนื่อย และก็หยิบไฟแช็กออกมาเปิดปิด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาน่ะทำประจำถ้าหากหงุดหงิดซึ่งจอยเนี่ยก็รู้ดี เลยพยายามจะสงบปากสงบคำ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะพูดจาหาเรื่องอยู่ก็ตาม เขาอยากจะให้เธอเนี่ยช่วยคลายเครียดให้หน่อยโดยการมี something กับเขา แต่ว่าในขณะที่กำลังเริ่มต้นเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ทำให้เธอเนี่ยหยุดเพราะไม่อยากจะฝืนตัวเอง เดเร็กเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาผิดหวังมาก จอยเนี่ยก็เลยตอบไปว่าเขาก็ผิดหวังไปทุกเรื่องนั่นแหละ ซึ่งคำพูดนี้ก็เหมือนกับเอาน้ำมันเนี่ยไปราดไฟ เพราะเขาคิดว่าเธอเนี่ยกำลังลองดี เลยจัดการลงมือทำร้ายเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ชกเขา และก็หนีไปขังตัวเองในห้องน้ำซึ่งเขาก็พยายามจะพังประตูเข้ามา จอยเนี่ยก็รอเสียงอาละวาดของเดเรกเนี่ยเงียบลง ก็เลยออกมาแล้วก็พบว่าน้องหมาแสนรักของเธอได้ถูกเดเรกฆ่าไปแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ฟางเส้นสุดท้ายของเธอเนี่ยขาด เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นทำให้เธอน่ะเป็นโรค พี ที เอส ดี เพราะเธอไม่สามารถจะลบเรื่องร้ายๆออกจากจิตใจได้ ทำให้อยู่ด้วยความเศร้า กลัว วิตกกังวล มองโลกในแง่ร้าย และก็มักเห็นภาพหลอน จนกระทั่งผ่านไป หก เดือน เธอเนี่ยก็อาการยังไม่ดีขึ้น คาเมนเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยเป็นห่วง ก็เลยชวนเธอนั้นไปบำบัดกับดัลลี จิตแพทย์ที่มีการรักษาที่ไม่เหมือนใคร โดยการรักษาในครั้งนี้เนี่ยจะต้องไปออกทริปป่า เมื่อถึงวันเดินทางคาเมนเนี่ยก็ได้มารับ โดยที่มีทาร่าเพื่อนใหม่ที่จอยเนี่ยไม่รู้จักมาด้วย ขณะที่พวกเธอเนี่ยกำลังขับรถเข้าไปในป่า ก็ได้มีชายคนหนึ่งถือไม้โผล่มาเรียกให้จอด ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกกลัว แต่ว่าคาเมนเนี่ยก็ทำใจดี และก็ถามว่าต้องการอะไร ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็ถามว่าเห็นหมาไหม เพราะว่าเขากำลังตามหามันอยู่ ทั้งหมดเนี่ยก็เลยพากันหัวเราะจากความวิตกกังวลเกินเหตุของตัวเอง ซึ่งตลอดการเดินทางคาเมนเนี่ยก็สังเกตว่าจอนั้นไม่ได้อยากไป และก็ยังเหม่อลอยเพราะคิดถึงเดเรก เลยพยายามจะพูดถึงให้กำลังใจ โดยบอกว่าถ้าผ่านประสบการณ์เดินป่าครั้งนี้ไปได้ ชีวิตของเธอน่ะจะสดใสขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อไปถึงจุดนัดพบก็พบว่าดาลีน่ะได้รออยู่พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไชน่าที่เคยไปรบในสงครามอัฟกานิสถาน ซึ่งภาพเหตุการณ์เลวร้ายก็ได้หลอกหลอน จนทำให้เธอน่ะต้องมาบำบัดทำให้ทริปครั้งนี้ คนที่ร่วมเนี่ยก็มีปมในอดีต บวกกับมีอาการ พี ที เอส ดี จะมีเพียงก็แค่ดาลีเท่านั้นที่เป็นหมอ กับคาเมนที่ไปเป็นเพื่อนจอยเท่านั้นที่จิตปกติ หลังจากทักทายกันเสร็จทั้งหมดเนี่ยก็เตรียมตัวเดินทางมุ่งสู่เข้าป่าใหญ่แห่งนั้น ซึ่งจอยเมื่อเห็นภูเขาที่กำลังจะผ่านก็ทำให้รู้สึกกังวลขึ้นมา ดาลีเนี่ยก็เลยบอกว่าเมื่อทริปนี้จบลง เธอจะรู้สึกว่าเธอมีความสามารถมากกว่าที่คิด และทุกอย่างที่อยู่ในใจเนี่ยอาจจะหายไปในพริบตา ระหว่างทางพวกเธอเนี่ยก็ได้เจอกับกล้องถ่ายรูปเปื้อนเลือดตกอยู่ ทาร่าเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของหมี ทำให้จอยเนี่ยรู้สึกกลัวขึ้นมา ไชน่าเนี่ยก็โยนสเปรย์กันหมีให้และก็บอกว่าบางทีอาจจะต้องใช้ และดาลีเนี่ยก็ยังบอกว่าความกลัวที่เธอรู้สึกก็คือสิ่งที่ต้องเจอ เพราะมันคือกระบวนการรักษา คืนแรกสำหรับทริปจอยเนี่ยก็เริ่มฝันแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจมากนัก เช้าวันต่อมาก็เลยออกเดินทางต่อจนมาเจอกับแอ่งน้ำที่ตอนแรกนั้นตั้งใจจะเก็บไว้ดื่ม แต่ก็เพราะว่ามันน่ะคือน้ำเสีย ดาลีเนี่ยก็เลยบอกเรื่องน้ำที่ไม่น่าจะเป็นห่วงเพราะหากเดินไปอีกหน่อยก็จะไปเจอกับลำธารแล้วในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเดินอยู่ความรู้สึกกังวลของจอยเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเธอมองรอบๆถึงแม้จะเป็นป่าที่สวยงามแต่ก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเมื่อไปถึงจุดพักดาลีเนี่ยก็ให้ทุกคนเล่นเกมโดยต้องจับคู่กันโดยคนที่ถูกปิดตาอีกคนหนึ่งต้องเป็นคนจูงนำทางโดยที่จอยน่ะได้จับคู่กับคาเมนส่วนทาร่าน่ะจับคู่กับไชน่าขณะที่ทาร่าน่ะถูกปิดตาไชน่าที่เป็นคนนำทางเนี่ยก็ทำเสียงแปลกๆจนทำให้ทาร่าน่ะกลัวเธอเนี่ยก็เลยเปิดผ้าปิดตาออกและก็เดินหนีไปส่วนจอยก็ได้ยินเสียงเปิดปิดฝาไฟแช็กพร้อมกับได้ยินเสียงเดเร็กคล้ายกับว่าเขานำมาตามอยู่ก็เลยรีบเปิดผ้าปิดตาออกและก็ถามกับคาเมนว่าได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อคาเมนบอกว่าไม่ได้ยินเลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกกลัวผสมกับความโกรธที่ต้องมาเจอกับเรื่องประหลาดแบบนี้และก็ไปถามกับดัลลีว่าเราอยู่ที่ไหนกันแน่ดัลลีเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเธอมาที่นี่หลายครั้งแล้วพร้อมกับบอกให้มีสติเข้าไว้ทางฝั่งของทาร่าหลังจากที่โมโหไชน่าเธอเนี่ยก็เดินเข้าไปในป่าแต่ว่าจู่ๆก็เกิดภาพหลอนในอดีตขึ้นมาและก็เห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างแอบมองอยู่ในขณะที่เธอเนี่ยพยายามจะดูว่ามันคืออะไรจอยเนี่ยก็ตามมาพอดีทาร่าเนี่ยก็เลยเล่าให้เธอฟังจอยเลยบอกว่าเธอก็เห็นเหมือนกันซึ่งทาร่าก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่เงาของต้นไม้ก็ได้ขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินออกไปก็ได้เจอกับหัวกวางที่ถูกตัดทิ้งไว้เลยบอกให้คนอื่นตามมาดูไชน่าเนี่ยก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นฝีมือของสัตว์เลยบอกให้ทุกคนอย่าทิ้งอาหารไว้ในเต็นท์เพราะว่าสัตว์ที่ได้กลิ่นเนี่ยจะบุกเข้ามากินจนอาจทำให้เกิดอันตรายได้ก่อนจะพากันเดินทางต่อซึ่งจอยเนี่ยก็ได้ยินเสียงเปิดปิดฝาไฟแช็กเป็นระยะระยะซึ่งในครั้งนี้ต้องเดินผ่านช่องเขาลึกที่มีแต่หน้าผาสูงเมื่อผ่านออกมาได้เนี่ยก็ต้องขึ้นเขาจนในที่สุดเนี่ยก็ถึงสถานที่ตั้งแคมป์ในคืนที่สองขณะที่จอยเนี่ยไปฉี่ในพุ่มไม้เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาพร้อมกับเปิดปิดฝาไฟแช็กและก็ได้เห็นภาพหลอนเป็นเดเร็กเนี่ยยืนอยู่เธอเริ่มรู้สึกอึดอัดมันก็ถูกบีบคอจนทรุดลงพอคาเมนเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รีบพาเธอกลับไปที่แคมป์ดาลีพยายามจะพูดให้จอยเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแต่เธอเนี่ยก็รู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในป่าแห่งนี้โดยเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดได้ยินและก็เห็นภาพหลอนพร้อมกับบอกให้ทาร่าที่เคยเจอเหมือนกันน่ะช่วยยืนยันให้หน่อยโดยทาร่านั้นบอกว่าเธอเห็นจริงๆแต่บางทีเธออาจจะหูแว่วแล้วก็ตาฝาดไปเองก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในเต็นท์ฉันน่ะก็บอกให้ทุกคนน่ะนำอาหารมารวมกันไว้หลังจากนั้นก็แขวนไว้ที่ต้นไม้เพื่อจะป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายน่ะเข้ามาหาคืนนั้นจอยก็ฝันว่ามีเลือดหยดมาที่แก้มเมื่อหันไปดูเนี่ยก็พบว่าเป็นเดเรกที่มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดเมื่อตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็เลยไปนอกเต็นท์และก็เรียกหาคาเมนซึ่งจังหวะนั้นคาเมนกับทาร่าก็ไปหาฟืนกลับมาพอดีจอยก็เลยเล่าเรื่องสัตว์ประหลาดที่เจอในฝันให้ฟังซึ่งลักษณะก็ตรงกับที่ทาร่าเห็นเหมือนกันจอยก็เลยคิดว่าคงจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่ทำให้เกิดภาพหลอนทำให้ทาร่าน่ะรู้สึกกลัวขึ้นมาและในคืนนั้นทั้งสามคนน่ะก็นอนเต็นท์เดียวกันเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนน่ะก็ต้องสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะหม้อของไชน่าแต่ก็พบว่าทาร่าได้หายตัวไปแล้วและถุงใส่อาหารที่ถูกแขวนเอาไว้เนี่ยก็หายไปด้วยซึ่งทุกคนเนี่ยก็พากันคิดว่าทาร่าเป็นคนเอาไปไชน่าเนี่ยก็เลยเสนอให้ไปจากป่าแห่งนี้เพราะไม่มีเสบียงเหลือแล้วแต่ว่าดอลลี่เนี่ยก็บอกว่าก่อนจะไปขอตามหาซาร่าก่อนเพราะไม่อยากจะออกไปโดยทิ้งเธอไว้แล้วก็ให้คนที่เหลือน่ะรออยู่ที่แคมป์ตัดมาทางฝั่งของดัลลี่เธอเดินเข้าไปในป่าแต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็เห็นภาพหลอนและก็ร้องด้วยความเจ็บปวดคนที่เหลือเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เลยรีบตามไปเมื่อไปถึงเนี่ยก็เจอกับรอยเล็บขนาดใหญ่พร้อมกับเลือดบนต้นไม้และก็มีสเปรย์กันหมีตกอยู่ทั้งสามคนเนี่ยก็ตามรอยเลือดไปแล้วก็พบว่ามันมุ่งหน้าขึ้นบนหน้าผาจอยเนี่ยก็พยายามจะห้ามไม่ให้ไปต่อและก็ควรรีบกลับไปแต่ว่าไชน่าเนี่ยก็ไม่เชื่อและก็ปีนขึ้นไป ซึ่งก็เจอกับเท้าของดาลีที่ขาดอยู่แต่ว่าจู่ๆภาพน่าสยองตอนที่เธอไปรบเนี่ยก็โผล่เข้ามาในหัวจนทำให้เธอเนี่ยเริ่มเหม่อลอยและสุดท้ายเธอเนี่ยก็เดินละเมอตกหน้าผาทางฝั่งของจอยกับคาเมนเนี่ยก็เลยตามขึ้นไปเมื่อชะโงกดูหน้าผาก็พบว่าร่างของไชน่าได้หายไปแล้วทั้งสองเนี่ยก็เลยรีบไปดูซึ่งจังหวะนั้นเสียงร้องของไชน่าเนี่ยก็ดังขึ้นพวกเธอเนี่ยก็เลยรีบตามไปจนกระทั่งไปถึงถ้ำและก็พากันเข้าไปทำให้ได้พบกับทาร่าที่บาดเจ็บหนักอยู่และก็ถูกขังในกรงไม้เมื่อทั้งสองเนี่ยช่วยทาร่าเสร็จขณะที่จะออกจากถ้ำก็ได้ยินเสียงร้องของดัลลีคาเมนก็เลยบอกให้จอยเนี่ยพาทาร่าออกไปโดยเธอเนี่ยจะเข้าไปหาคนที่เหลือซึ่งก็พบว่าดัลลีเนี่ยนอนเจ็บอยู่คาเมนเนี่ยก็เลยพยายามจะช่วยแต่ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็โผล่ออกมาและก็ลากดัลลีหายไปก่อนที่มันน่ะจะพุ่งเข้ามาหาเธอคาเมนเนี่ยก็รีบวิ่งมาพร้อมกับตะโกนบอกให้จอยกับทาร่าน่ะหนีไปก่อนที่คาเมนเนี่ยจะมาจนมุมที่หน้าผาโดยด้านล่างน่ะเป็นน้ำตกซึ่งสัตว์ประหลาดน่ะก็มาถึงพอดีทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของมันในเมื่อเธอน่ะไร้หนทางเธอก็เลยกระโดดหน้าผาลงไปในน้ำแต่ว่าก็ถูกหินบาดเข้าที่ขาจนได้รับบาดเจ็บเมื่อคาเมนขึ้นฝั่งมาได้เนี่ยก็เจอกับจอยที่ประคองทาร่ามาพอดีในขณะที่กำลังดีใจอยู่นั้นคาเมนก็เห็นสัตว์ประหลาดตามจอยมาก็เลยบอกตะโกนให้วิ่งลงน้ำทั้งสามคนเนี่ยไปหลบในโพรงกิ่งไม้สัตว์ประหลาดเนี่ยก็เลยตามมาแล้วก็ยืนที่โพรงแต่ว่าก็ไม่ทำอะไรเพราะมันน่ะเลือกจะรอให้พวกเธอออกไปกันเองพอยิ่งค่ำมากเท่าไหร่น้ำเนี่ยก็ยิ่งเย็นมากขึ้นทาร่าก็เริ่มมีอาการทรุดลงเรื่อยๆและก็รู้ตัวดีว่าไม่รอดแน่ๆก็เลยอาสาจะไปเป็นเหยื่อล่อเพื่อจะให้จอยกับคาเมนมีเวลาหนีถึงแม้ว่าจอยกับคาเมนจะห้ามแต่ว่าทาร่าเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วหลังจากเธอมุดออกไปเธอก็ตะโกนเรียกสัตว์ประหลาดแล้วน้ำใสๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีแดงของทาร่าต่อมาจอยก็พาคาเมนกลับไปที่เต็นท์เพื่อทำแผลเอาเสบียงและก็ไฟฉายเพื่อจะหนีไปในขณะที่ทำแผลจอยเนี่ยก็สารภาพความจริงกับคาเมนว่าในคืนก่อนจะเดินทางที่เดริกเนี่ยได้มาหาโดยความที่จิตใจของเธอน่ะอ่อนแอก็เลยยอมมีอะไรกับเขาและพอถึงตอนเช้าเมื่อเดริกพบว่าเธอกำลังจะออกเดินทางทริปก็เลยพยายามจะห้ามแต่เมื่อเธอไม่ยอมเขาเนี่ยก็เริ่มปิดฝาไฟแช็กและก็มองไปที่มืดจอยเนี่ยก็เลยรีบลุกขึ้นจากโต๊ะแต่ว่าเดริกเนี่ยก็คว้าแขนเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยคว้าแจกันมาฟาดไปที่เขาจนล้มลงไปกับพื้นและก็หยิบไฟแช็กของเขาติดมือมาด้วยซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือว่าตายเพราะว่าตอนนั้นเธอรีบออกมาจากบ้านคาเมนได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกอึ้งปนโกรธเพราะตลอดเวลาหกเดือนที่ผ่านมาเธอพยายามจะช่วยจอยให้ผ่านพ้นไปได้แต่ว่าจอยกลับพาเดเรเนี่ยเข้ามาในชีวิตในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะหนีสัตว์ประหลาดเนี่ยก็มาถึงที่เต็นท์และก็ลากคาเมนหายไปในความมืดจอยก็เลยนำสเปรย์หมีเนี่ยใส่กระเป๋าและก็ตามไปที่ถ้ำแต่ยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็พบว่ามีแต่ซากกระดูกมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆจนไปเจอกับโพรงถ้ำก็เลยมุดเข้าไปซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เจอกับหัวของไชน่าอยู่ข้างในนั้นถึงแม้เธอจะกลัวจนอยากจะหันหลังกลับแต่ก็ยังคลานไปข้างหน้าและก็ได้เจอกับคาเมนที่โดนขังโดยที่มีสัตว์ประหลาดน่ะอยู่ใกล้ๆแต่มันน่ะก็ไม่ทำอะไรพร้อมกับสร้างภาพหลอนให้เธอได้เห็นว่ามันน่ะเป็นเดเรกและก็เดินเข้าไปกอดซึ่งก็เป็นไปได้ว่าที่มันทำอย่างนี้ก็เพราะว่าอาจจะหลงรักจอยแต่ว่าจอยที่ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองได้สำเร็จนั้นก็เลยใช้มีดแทงเข้าไปที่ตาของมันและก็ฉีดสเปรย์ใส่จนมันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เธอจะเข้าไปช่วยคาเมนในขณะที่กำลังจะหนีออกไปเธอเนี่ยก็จุดไฟแช็กของเดเรกและก็โยนใส่ทำให้ร่างของมันที่มีแต่แอลกอฮอล์ที่มาจากสเปรย์นั้นติดไฟขึ้นมาหลังจากนั้นจอยเนี่ยก็ได้ประคองคาเมนออกจากป่าได้อย่างปลอดภัยขณะที่ขับรถออกมาคาเมนเนี่ยก็ได้บอกกับจอยว่าต้องรีบกลับไปดูว่าเดเรกน่ะยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่าและสุดท้ายเธอเนี่ยก็มุ่งหน้ากลับบ้านและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ส่วนตัวผมนะครับต้องบอกว่าเรื่อง Dark Nature เนี่ยมันคือความกลัวภายในจิตใจที่ตามติดตัวละครหลักของเราตลอดเวลา กับสิ่งที่มันอยู่ภายนอกนะครับที่พร้อมจะมาทำร้ายเธอด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่หนังเรื่องนี้มันสอนเราก็คือ ความกลัวเนี่ยมาเริ่มต้นจากจิตใจของเราก่อน และวิธีการนะครับที่ช่วยให้จอยเนี่ยรอดมาได้ก็คือ การจินตนาการว่าสัตว์ร้ายตัวนั้นก็คือแฟนเก่าของตัวเอง และเธอเนี่ยก็ฆ่ามันทิ้งซะเลย จนทำให้เธอนะครับรู้สึกได้ปลดปล่อย สุดท้ายนะครับหนังเนี่ยก็พยายามบอกว่าจอยชื่อว่าเดเร็กนะครับจะไม่ติดตามเธออีกต่อไป เพราะเธอได้ฆ่าเขาตั้งแต่ครั้งที่อยู่ในป่าแล้วนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนัง horror pure ๆที่ไม่ได้มีอะไรผสมเรื่องหนึ่งที่สนุกลุ้นระทึกมากๆ และสุดท้ายนะครับมันก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สี่จุดสี่ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากดูหนังที่ผมนำมาเล่า ผมขอแนะนำเว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่ง เว็บที่รวบรวมหนังโหด หนังสยองขวัญ หนังหายากมากมาย จากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณดูในที่เดียว ด้วยคุณภาพความคมชัดระดับ Full เอช ดี พร้อมซับไตเติลภาษาไทยทุกเรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม ไม่มีโฆษณากวนใจ สนใจสมัครได้เลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับ ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปครับ